สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวจากผู้ติดตามรายการท่านหนึ่ง ที่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการระลึกชาติของเด็กชายคนหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนที่จังหวัดสุโขทัย และยังเป็นที่พูดถึงในหมู่บ้าน จนถึงทุกวันนี้ ดิฉันขอให้ทุกท่านเปิดใจรับฟังกับเรื่องนี้ แล้วลองพิจารณาดูว่าท่านเชื่อหรือไม่สำหรับเรื่องราวของการระลึกชาติ สวัสดีครับอาจารย์ฟาง และทุกท่านที่ติดตามรายการนิมิตพิศวง ผมอยากจะเล่าเรื่องของหลานชายให้ฟัง เพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และแม้เวลาจะผ่านไปนาน ผมก็ยังจำทุกเหตุการณ์ได้ขึ้นใจ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่หมู่บ้านดอนขวาง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ตอนนั้นหลานชายของผมชื่อกิตติศักดิ์ อายุหกขวบ เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย ร่าเริง แต่จู่ๆก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขามักจะฝันร้าย ตกใจตื่นกลางดึก และร้องไห้พูดซ้ำๆว่า ช่วยด้วย อย่าทำผมเลย ผมกับพ่อแม่ของเขาก็ต่างตกใจ เพราะไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นกับเขามาก่อน พวกเราก็พยายามปลอบใจ คิดว่าจะเป็นแค่เพียงฝันร้ายของเด็ก แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทุกอย่างกลับเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะกิตติศักดิ์เริ่มพูดถึงเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้และไม่ควรจะรู้ วันหนึ่งกิตติศักดิ์ได้เดินมาหาผมแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ลุง ผมเคยมีบ้านอยู่ที่หมู่บ้านปากแคว บ้านไม้หลังใหญ่ มีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้าน และมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ข้างๆ ผมก็ถามเขาว่า รู้ได้ยังไง เคยไปที่นั่นหรอ แต่เขาก็กลับส่ายหัวแล้วบอกว่า ผมจำได้ เพราะผมเคยเป็นเจ้าของบ้านนั้นมาก่อน ตอนนั้นผมขนลุกเลยครับ จากนั้นเขาเริ่มพูดถึงชื่อสมชายพันดี และบอกว่าเขาเคยเป็นผู้ชายคนนี้มาก่อนในอดีตชาติ เขาเล่าว่าเคยเป็นช่างไม้ รับจ้างทำเฟอร์นิเจอร์ให้คนในหมู่บ้าน มีเมียชื่อบุญเรือน มีลูกชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง และมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเขาก็ต้องจบลงอย่างไม่มีใครรู้ กิตติศักดิ์เล่าว่า คืนหนึ่งมีชายสองคนมาหาเขาตอนค่ำ อ้างว่าจะจ้างให้ทำประตูไม้ แต่แท้จริงแล้วพวกนั้นกลับเป็นโจรที่หมายจะปล้นสมบัติที่เขาเก็บไว้ สมชายไม่ยอมให้เงินพวกมัน จึงถูกตีที่ศีรษะจนสลบ และถูกลากไปฝังใต้ต้นไม้หลังบ้าน ตอนที่เขาเล่า ผมเห็นว่าเขาน้ำตาคลอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ผมยังไม่ตาย ผมยังได้ยินเสียงดินกลบลงบนตัวผม ผมพยายามดิ้น แต่ก็ขยับไม่ได้ คำพูดแบบนี้ออกมาจากปากเด็กหกขวบ มันทำให้พวกเราทุกคนขนลุก วันหนึ่งกิตติศักดิ์บอกว่า ลุง พาผมไปที่หมู่บ้านปากแควเถอะ ผมจำทางได้นะ พ่อแม่ของเขาก็ตกใจ เพราะไม่เคยพาเขาไปที่นั่นมาก่อน แต่สุดท้ายเราก็พาเขาไป เพราะอยากพิสูจน์ว่าเรื่องที่เขาพูดเป็นจริงหรือไม่ เมื่อไปถึง กิตติศักดิ์ก็ดูเหมือนรู้จักสถานที่ดีมาก เขาเดินนำพวกเราไปยังบ้านไม้หลังเก่าๆ ซึ่งถูกปล่อยร้าง เขาหยุดยืนหน้าบ้านแล้วพูดว่า นี่บ้านผม แล้วเขาก็เดินตรงไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง พอไปถึง เขายืนนิ่งแล้วพูดว่า ผมถูกฝังตรงนี้ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันขนลุก หลายคนจำได้ว่าสมชายพันดีเคยอยู่ที่นี่จริง และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ผมถามชาวบ้านว่าตอนนั้นมีใครสงสัยอะไรไหม พวกเขาบอกว่าสมชายมีปัญหากับพวกนักเลงที่ปล่อยเงินกู้ในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูด เพราะไม่มีหลักฐาน แล้วกิตติศักดิ์ก็พูดขึ้นมาว่าคนที่ฆ่าผมคือไอ้มั่นกับไอ้ยศ พวกมันเอาเงินของผมไป ผมตกใจมาก เพราะชาวบ้านบางคนยืนยันว่าทั้งสองคนมีตัวตนอยู่จริง และเคยถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกร แต่พวกมันเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้พวกเราเริ่มรู้สึกว่าเด็กชายกิตติศักดิ์อาจจะจำอดีตชาติได้จริง เราจึงพาเขาไปทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสมชาย พระท่านบอกว่าบางครั้งดวงจิตที่ยังมีห่วง หรือยังมีกรรมติดค้าง อาจจะกลับมาเกิดใหม่เพื่อบอกเล่าความจริง และเมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผยแล้ว วิญญาณดวงนั้นก็จะได้ไปสู่สุคติ หลังจากทำบุญเสร็จ กิตติศักดิ์ก็มีอาการเปลี่ยนไป จากเดิมที่เคยละเมอร้องไห้กลางดึก พูดถึงอดีตชาติทุกวัน เขาก็เริ่มสงบลง และไม่ค่อยพูดถึงเรื่องราวของสมชายอีก แม้แต่ตอนที่พ่อแม่ถาม เขาก็ทำเพียงแค่ยิ้มจางๆ แล้วบอกว่าตอนนี้ผมรู้สึกโล่งใจแล้วล่ะ หลายปีต่อมา เด็กชายกิตติศักดิ์ได้เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่น เขาแทบจะไม่พูดถึงเรื่องราวในอดีตอีก แต่เมื่อเขาอายุ สิบสอง ปี วันหนึ่งเขาไปช่วยพ่อทำงานที่สวน และบังเอิญไปเจอชายชราคนหนึ่งที่เดินผ่านสวนหน้าบ้าน ชายคนนั้นมองกิตติศักดิ์ด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนจะถามว่า พ่อหนุ่ม เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ผมไม่รู้จักตาครับ แต่ชายชรากลับยิ้มอย่างประหลาด เขาถอนหายใจแล้วพูดว่า เธอดูคล้ายกับคนคนหนึ่งที่ฉันรู้จักเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเลยนะ ใครหรอครับ นายสมชายพันดี ตอนนั้นเองเด็กชายกิตติศักดิ์ถึงกับยืนนิ่ง ใจเต้นแรง เขารู้สึกถึงบางอย่างที่สะท้อนกลับมาในหัว เหมือนกับเศษเสี้ยวของความทรงจำที่จางหายไป ชายชราได้เหลือบมองกิตติศักดิ์ก่อนจะเดินจากไป ปล่อยให้เขายืนอึ้งอยู่ตรงนั้น คืนนั้นเอง หลังจากที่ไม่เคยฝันถึงเรื่องอดีตชาติมานานหลายปี เขาก็ฝันถึงสมชายอีกครั้ง ในฝันนั้น สมชายยืนอยู่ข้างบ้านเก่าหลังเดิม ที่หมู่บ้านปากแคว เขายิ้มบางๆให้กิตติศักดิ์ แล้วพูดว่า ขอบใจนะ ที่ช่วยบอกเล่าเรื่องราวของฉัน ตอนนี้ฉันไปได้แล้ว แล้วผมล่ะ ผมจะจำเรื่องของลุงได้อีกไหม เมื่อถึงเวลาความทรงจำของเธอจะค่อยๆเลือนหายไปเอง แต่ขอให้เธอจำไว้ว่าสิ่งที่เธอทำมันช่วยปลดปล่อยฉันจากความทุกข์ได้จริงๆ แล้วลุงจะกลับมาอีกไหม ไม่แล้ว ฉันต้องไปต่อ ไปไหน สมชายไม่ได้ตอบ แต่เขายิ้มให้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วภาพของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไปในแสงสีทองจางๆ เมื่อกิตติศักดิ์ตื่นขึ้นมา เขารู้สึกว่าความทรงจำเกี่ยวกับอดีตชาติเริ่มจางลง เขาจำได้ว่าเคยระลึกชาติได้ จำได้ว่าเคยเป็นสมชาย แต่รายละเอียดของเรื่องราวในอดีตเริ่มเลือนหายไปทีละนิด เหมือนกับว่าการที่เขาได้เปิดเผยเรื่องราวของสมชาย ทำให้ดวงวิญญาณดวงนั้นได้รับการปลดปล่อยและเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ เรื่องราวของกิตติศักดิ์ทำให้ผมเชื่อว่าการระลึกชาติเป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้จริง ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าเด็กอายุหกขวบ รู้เรื่องราวของคนที่หายไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนได้อย่างไร หรือรู้แม้กระทั่งชื่อของฆาตกร ทั้งที่ไม่มีใครเคยพูดถึงมาก่อน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เมื่อดวงวิญญาณได้รับความยุติธรรม และความจริงถูกเปิดเผย บางครั้งพวกเขาก็สามารถก้าวต่อไปได้อีก หากคุณผู้ฟังมีเรื่องราวลึกลับ หรือเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด สามารถส่งมาแบ่งปันกับช่องนิมิตพิศวง เพื่อเป็นธรรมทาน และให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฏแห่งกรรม และการเวียนว่ายตายเกิด แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ